สวัสดีครับเราแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวที่หลุดออกมานะครับของทางด้านวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด หรือจะเรียกว่า spoil นั่นแหละเนาะก็อย่างที่เราทำคลิปไปเมื่อวานหยกๆเลยนะว่าเออฮาราลเนี่ยมีความแข็งแกร่งกว่าโรเจอร์หรือเปล่านะครับผมและตัวของฮาราลเนี่ยอาจจะไม่ได้รับข้อเสนอของทางด้านฮาบูเทาใช่ปะแต่ข้อมูลที่หลุดออกมาในตอนนี้เนี่ยมันดันรับข้อเสนอแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าทำไมถึงรับแล้วก็เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในตอนนี้แต่มันจะเป็นแบบว่าช่วงสั้นๆเพราะมันเพิ่งหลุดออกมาซึ่งเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยดีกว่าสำหรับล็อกเนี่ยกับฮาราลเนี่ยคือชื่อตอนเนี่ยคือขึ้นทั้งสองชื่อนี้เลยนั่นก็คือล็อกปะทะฮาราลนั่นเองแล้วก็หน้าปกเนี่ยในที่สุดเราก็จะได้รู้แล้วนะว่าหลุมศพที่เมื่อตอนที่แล้วเนี่ยบอกว่าเป็นหลุมศพของวีรบุรุษที่ต่อสู้กับไคโดใช่ไหมและหายตัวไปเนี่ยคือหลุมศพของใครใช่ป่ะในตอนที่แล้วแต่ในตอนนี้รู้ชื่อของคนคนนั้นแล้วนะก็คนคนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าโคซึกิโมเลียนั่นเองไม่รู้ว่าโมเลียเนี่ยมันไปเล่นลิ้นหรือว่าไปทำอะไรเกี่ยวหลุมศพแล้วก็ตั้งชื่อมันเองหรือเปล่าซึ่งตรงนี้เราไม่รู้นะนี่คือ mini story ของในวันพีชในตอนนี้เนาะแล้วก็ในเนื้อเรื่องเนี่ยคือจะย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนนะครับโรเจอร์เองก็ได้เดินทางไปที่เกาะโจรสลัดฮัจิโนสึแล้วก็พบกับล็อกด้วยนะครับก็เท่ากับว่าสองคนเนี้ยมันเคยเจอกันมาก่อนที่จะไปเจอกันที่ก็อดวัลเล่แล้วใช่ไหมก็เท่ากับว่าเหมือนกับจะรู้จักกันเป็นเดิมทีอยู่แล้วนะครับโดยส่วนตัวนะผมคิดว่าไอ้สองคนนี้ไปเจอกันที่ศึกก็อดวัลเล่เลยนะครับแต่นี้คงจะไม่ใช่แล้วเนาะเพราะว่าเขาเองเนี่ยไปที่บาร์ของแช็กกี้แล้วดูเหมือนว่าโรเจอร์เนี่ยจะบอกพวกล็อกว่าเราไม่ควรสู้กันในบาร์แช็กกี้ใช่ไหมแสดงว่าโรเจอร์เนี่ยชอบแช็กกี้จริงๆนะคือเป็นแฟนคลับตัวยงเลยตามไปถึงเกาะโจรสลัดฮาจิโนสึทั้งนั้นที่เป็นเขตของล็อกหรือว่าเป็นอาณาเขตของเขาด้วยใช่ป่ะและล็อกเองเนี่ยทำให้เราเนี่ยตกใจในตอนนี้ด้วยตรงที่ว่าก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าล็อกเองเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอาการที่แบบปลื้มๆแช็กกี้อยู่ใช่ไหมแต่ในตอนนี้ล็อกได้เปลี่ยนใจแล้วนะครับก็ไปตกหลุมรักผู้หญิงคนนึงอะแหละแล้วก็เลิกชอบแช็กกี้ไปโดยปริยายเนาะล็อกกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็มีลูกที่เพิ่งเกิดมาด้วยกันหนึ่งคนนะครับนั่นก็คือตัวของไอทิสหนวดดำมาแหละเนาะซึ่งแน่นอนนะครับมันน่าจะเอะใจได้นะสำหรับหนวดขาวที่รับหนวดดำมาตั้งแต่แรกว่าเออไอเด็กคนนี้น่าจะเป็นลูกของล็อกหรือเปล่านะครับเพราะว่าคือตอนที่หนวดดำเกิดอ่ะมันก็จะเป็นในช่วงที่หนวดขาวเนี่ยก็ยังคงอยู่ในกลุ่มล็อกนะก็ไม่น่าที่จะลืมได้เพราะว่าตอนที่หนวดดำเข้ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวแรกๆเนี่ยดูเหมือนว่าหนวดขาวเองเนี่ยก็จะไม่ได้รู้จักหนวดดำอะไรเลยนะครับแต่ถ้าใครได้ดูในอนิเมะตอนที่ เก้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเราจะได้เห็นว่าในช่วงที่ทีสขอหนวดขาวขึ้นเรือเนี่ยหนวดขาวจะมีการลังเลแล้วก็มองหน้าทีสแล้วก็คิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับก่อนที่จะให้ทีสขึ้นเรือใช่ไหมซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าหนวดขาวเองเนี่ยก็น่าจะเอะใจแล้วก็น่าจะรู้สึกว่าเอ้ยไอหน้าเด็กคนนี้แม่งเหมือนกับล็อกเลยหรือเปล่านะครับตรงนี้ไม่รู้นะนี่เป็นการคาดการณ์เล่นๆนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนผมว่ามันอยู่กับล็อกมานานผมว่ามันก็ต้องมีเอะใจกันบ้างอะเนาะแล้วก็มาในส่วนของฮาราลนะครับไอเนี่ยทำผมหน้าแตกเลยฮาราลเนี่ยดันไปยอมรับข้อเสนอของฮาบุเทาแล้วก็ไปต่อสู้กับล็อกใช่ปะเกิดการปะทะกันขึ้นระหว่างพวกเขาทั้งสองคนนะครับแล้วก็รวมถึงการปะทะกันระหว่างฮาคิด้วยนะครับสำหรับสองคนนี้และในท้ายที่สุดนะครับทั้งคู่เนี่ยก็น็อกเอาท์ไปพ พร้อมๆกันเนาะพันธมิตรของพวกเขาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมก็ขาดสะบั้นลงนะครับแล้วก็ สามสิบเก้า ปีก่อนนะครับแกลิงนะครับก็ได้โผล่มาในตอนนี้ด้วยก็ได้ค้นพบบางสิ่งที่น่าสนใจในก็อดวัลเล่ใช่ไหมซึ่งไอ้บางสิ่งเนี้ยแกลิงเนี่ยมั่นใจเลยว่าถ้าท่านอิมเห็นหรือว่าถ้าเอาไปให้ท่านอิมได้เนี่ยท่านอิมจะต้องชอบอย่างแน่นอนของที่อยู่ที่ก็อดวัลเล่นั่นแหละแล้วเราจะได้เห็นผู้หญิงผมแดงกับลูกอีกสองคนนะครับผมก็น่าจะเป็นภรรยาของแกลิงแล้วก็รวมถึงแชงแล้วก็แชมล็อกกันแหละเนาะแม้ว่าเราจะไม่ได้เห็นใบหน้าของแม่ของแชงก็ตามนะครับแล้วก็จบลงในตอนนี้เนาะสัปดาห์หน้าก็ไม่ได้มีพักอะไรนะครับก็สำหรับในตอนนี้เท่ากับว่ามีเด็กที่เกิดมาแล้วก็เปิดเผยออกมาเนี่ยคือสองคนนั่นก็คือแชงแล้วก็ทางด้านหนวดดำใช่ไหมและสุดท้ายเนี่ยไอ้สองคนนี้ก็มีประเด็นกันนะครับซึ่งหนวดดำเนี่ยถ้าดูจากไทม์ไลน์เนี่ยก็จะเกิดก่อนแชงปีนึงอะเนาะก็เรียกว่าเป็นพี่แล้วกันปีหนึ่งแชงจะตามมาใน สามสิบเก้า ปีก่อนหนวดดำมันจะอยู่ในช่วง สี่สิบ ปีก่อนใช่ไหมก็เท่ากับว่าไอ้สองคนนี้เหมือนแบบว่าชะตาฟ้าลิขิตนะครับได้มาเป็นศัตรูกันเลยเพราะว่าเปิดเผยมาในตอนเดียวกันด้วยนะครับสำหรับไอเด็กสองคนนี้ใช่ไหมแล้วก็ดันไปอยู่กลุ่มโจรสลัดที่เป็นคู่อริกันด้วยแชงไปอยู่โรเจอร์หนวดดำไปอยู่หนวดขาวก็เคยซัดกันมาแล้วนะครับสำหรับเด็กสองคนนี้เนาะพอโตขึ้นมาก็ฝากรอยแผลให้กับแชงใช่ไหมแชงก็มาโชว์เท่นะครับห้ามหนวดดำในมารินฟอร์ดนะครับก็แลกๆกันไปสำหรับสองคนนี้ก็ถือว่าเป็น mini story ของสองคนก็แล้วกันเรามาดูกันดีกว่าว่าสองคนนี้เนี่ยจะได้สู้กันอีกไหมนะครับสำหรับเด็กที่เกิดมาในยุคสมัยไล่เลี่ยกันนะครับเราพูดแบบนี้ดีกว่าใช่ไหมสำหรับไอ้สองคนนี้ส่วนประเด็นอื่นๆอย่างเช่นประเด็นฮาเราเนี่ยเราก็เคยได้วิเคราะห์ไปในคลิปที่แล้วด้วยนะครับว่ามันก็ไม่แปลกนะครับว่าถ้าฮาเราจะรับข้อเสนอของห้าผู้เฒ่าเนาะมันมีในเรื่องของการเล่นจิตใจของฮาเราด้วยนะครับที่ฮาเราเนี่ยอยากจะให้เอลวามเนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกของรัฐบาลโลกใช่ไหมแล้วก็บวกกับว่าเออทางด้านห้าผู้เฒ่าก็เล็งเห็นว่าฮาเราเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับล็อกน่าจะจัดการล็อกได้ง่ายๆแต่สุดท้ายก็เข้าไปทะกันน็อกกันทั้งคู่ส่วนประเด็นอื่นๆเนี่ยคือยังไม่ได้มีการแบบว่าหวือหวาอะไรนะครับอย่างเช่นประเด็นที่ตัวของโรเจอร์เดินทางไปเกาะฮัจิโนสึแล้วก็ไปพบกับล็อกอย่างเงี้ยผมคิดว่าเกาะนั้นเนี่ยมันเป็นเกาะโจรสลัดอยู่แล้วเนาะส่วนใครจะเข้าใครจะออกเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเสรีแต่ก็น่าจะต้องได้รับอนุญาตจากล็อกด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่พอโรเจอร์ไปในบาร์แช็กกี้ซึ่งมันน่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างที่ล็อกเองเนี่ยก็ยังคงชอบแช็กกี้อยู่นะครับก็เลยไม่ได้มีการปะทะกันที่บาร์นะแล้วมันก็ทำให้ภายหลังล็อกก็ไปชอบผู้หญิงคนอื่นแทนใช่ไหมตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ตัวของแช็กกี้เนี่ยต้องย้ายนะครับทางด้านบาร์เนี่ยมาอยู่ที่ชาบอนดี้ก็ได้แต่เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะก็จะมีประมาณเท่านี้เลยเราพูดเล่นแค่นี้ก็พอนะครับเพราะมันประเด็นไม่ได้เยอะพูดยาวไปก็เหมือนแบบฝอยใช่ไหมก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วมีตรงไหนตกหล่นหรือพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไปไว้